พามาดูการเลี้ยงปลาแบบไม่ต้องให้อาหารนะครับ ทำอาหารธรรมชาติให้ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเอาฟางลงครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะฉีดจุลินทรีย์เพื่อฆ่าเชื้อในบ่อนะครับ ฉีดรอบบ่อให้ให้เต็มพื้นที่ก่อน ขั้นตอนต่อไปก็เอา ขี้วัว ทับ พอเราเอาขี้วัวทับฟางไปแล้วนะครับ ก็ฉีดจุลินทรีย์ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ผมพามาดูอาหารปลา ที่เราลงไว้วันนี้มันเป็นวันที่ห้านะครับ เป็นแล้วครับ แล้วสังเกตดูนะครับนี่ครับ นี่คือไร ไรที่เกิดมาจาก อาหารของเรานะครับ นี่ครับ ผมให้ดูใกล้ๆเลยครับ เป็นไรหนาแน่นมากครับ